จ๋าขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเติ้ลเฟิร์สวันอูเซฟตรงนะครับ ยาวไปถึง 29 มีนาคมเลย มีทั้งคูปองวันเกิดลดสูงสุด 10,000 บาท ร้านแฟลตลดสูงสุด 90% แบรนด์ดังลดแรง 6 ชั่วโมงแรก 2 ทุ่มถึงตี 2ลดเยอะขนาดนี้ คนกันหน่อยดีกว่าทุกคนจ๋าวันนี้เนี่ยเรามานะเราต้องมาปลุก
Like you should.
ก่อนเลยนะครับกับพีพีกฤษฏ์และเจมีไนน์โฟร์ท คนแรกสีชมพูมีหนึ่งไป อุ้ย เชิญพีพีจ้า เชิญเจมีไนน์โฟร์ท ขึ้นรถเลยลูกเราจะไปกันต่อที่ตึกร้องเพลงซีว่า คนไหน
ครับสวัสดีครับเลฟซูปครับ
เลฟสูบน้องเซฟจ้า
สวัสดีครับโออูครับ
โอ้โหสุดหล่อของพี่อ๋องนั่นเองนะครับวันนี้ปลอบใจหน่อยปลอบใจคนในไลฟ์หน่อย
โอโอนะ
อ๋อ จับติ่งหูอีกทีเติ้ลก็ดูหนึ่งสองปึ๊บ ที่มีถือ พ้นเป็นสาธารณะด้วยแล้วก็
On your body.
แต่ก็ไม่มีคำไหนที่บรรยายได้เลยให้ใกล้เคียงความรักที่ฉันมีให้เธอ มันลึกซึ้งเกินจะบอกมันไม่มีคำตอบมันคือทุกวันที่ฉันให้เธอ ถ้าหากมีวันไหนที่เธอไม่แน่ใจ ให้มองมาที่ฉันมองมาที่หัวใจ
เราจะเล่นกติกาในแบบนี้นะ เราจะเล่นไล่ทีละคน แต่ละคนจะมีโจทย์
อูครับเป็น แฟนพี่ๆทุกคนเลยครับ
เนี่ยไอคนเจ้าชู้เป็นแฟนทุกคนได้ยังไงอูอูหล่อไหม สุดสุดสุดท้ายจ้า
ครับสวัสดีครับเซฟครับ เป็นคนน่ารักละกัน
น่า
Do you feel the love? Boy, you got me hooked onto something. Who say that they saw us coming? Tell
ทุกคนด้านนี้ไม่เห็น หนึ่งสองไป
อุ้ย มันจะไอ้นั่นนะ
นี่ก็มีซีรีส์ออกมาให้คนดูแล้วเนาะกี่หมื่นฟ้า แล้วก็เข็มยาวรอดกำลังถ่ายทำอยู่ครับแล้วก็ขอฝากลาซาด้าด้วยครับตั้งแต่วันนี้2 ทุ่มเลยโปรแบบจุกๆถึงวันที่29มีนาโดยเฉพาะ2 ทุ่มวันนี้ถึงตี 2
ใช่ตลอดถึงวันที่29มีนา
ใช่แล้วแบบลดจุกๆเลย
ใช่
ครับขอฝากพวกเราด้วยครับไปไงสิ
ขอเสียงดังๆว่า จับติ่งหูจ้าจับติ่งหูจับหูก่อนจับหูตรงนู้นตรงนู้นนู่น
ใช่เอาตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
นุ่นมีแบงค์50มาเลย
สวัสดีครับอูอูครับ เป็นแฟนพี่ๆทุกคนเลยครับ
เนี่ยไอคนเจ้าชู้เป็นแฟนทุกคนได้ยังไงอูอูหล่อไหม สุดสุดสุดท้ายจ้า
ครับ สวัสดีครับเซฟครับ เป็นคนน่ารักละกัน
น่ารักไหมงี้น่ารักไหม
คืออยากจะทราบ
การนะครับ รับโปสการ์ดหรือโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นมาก่อนได้เลือกก่อน
โอ้แต่ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นแก้วเป็นแสงนะ
ถ้าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินไม่ได้นะครับผม
คนหนึ่งยกเร็วมากใช่
แล้วก็เริ่มไม่เป็น
โอเค ดีใจด้วย
可爱吗？
เอาละจ้าต่อ
โคตรจะ handsome
น้องเลยจ้าแต่อย่าลืมด้วยนะจ๊ะ สแกน QR code ไปเล่นเกมกับน้องฮิปโปมงคลของเราได้
แจกยังไงนะครับ โยน